สวัสดีค่ะ อยู่กับรถ REVO CAB อีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้ทำเป็นสีดำ ได้ดำ แต่เป็นงานแบบลาย VP ทั้งคันเลยค่ะ มันก็จะดุดัน แล้วก็หรูหรานะคะ แบบนี้เลย ทั้งคันในหน้าที่นี้ก็จะมีคู่หน้านะคะ มีเบาะแคบ แล้วก็มีปูพื้นของ Car Bike Product นะคะ ผลิตโดย Car Bike Product ทุกรายการเลย แล้วก็มีเสริมข้างประตูมือจับตรงนี้ด้วย ที่ของเดิมเป็นผ้านะคะ เรามาทำเป็นหนังเพื่อให้รักษาง่าย ดำล้วนก็จะรักษาง่ายสุดๆเลย เพราะว่ามันดำไปหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบแบบมีลายหน่อย ก็จะแนะนำเป็นพวกประมาณนี้เลย ที่มีลายปักงานตะข่ายตรงกลางเป็นงานแบบลาย VP แบบนี้นะคะ กับหนังพรีเมียม แล้วก็ฟองน้ำฉีดขึ้นรูปที่มีลักษณะเอียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนั่งจะแหงนขึ้นรับน่องแบบนี้นะคะ ถามว่านั่งสบายกว่าของเดิมไหมต้องนั่งสบายกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะมีลักษณะพิงคือเอียง แล้วตัวนั่งคือแหงนขึ้นแบบนี้ มันรองรับสรีระในการนั่ง เดี๋ยวจะนั่งให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง ถ้าใครเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนใส่จะดูเลยว่าฟองน้ำยุบมาก แต่อันนี้พี่เขาหนักเท่าไหร่เอ่ย
83
83 นะคะ ดูนะคะ นั่งไปไม่ยุบเลยนะคะ ฟองน้ำแน่นมากๆ เพราะเป็นฟองน้ำที่ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์เลยค่ะ แล้วก็ตัวนั่งนะคะ เราจะแยกชิ้นซ้ายกับขวา เพื่อให้สามารถเปิดหยิบเครื่องมือได้นะคะ ได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลย ใส่กับตัวปูพื้นนะคะ ที่เป็นรุ่น 6D ก็จะมีบริการตัดขอบให้พอดีเบาะแคปด้วย แล้วก็ปิดเต็มทุกซอกทุกมุมนะคะ แบบที่ร้านก็จะสวยงาม แล้วก็เป็นงานคุณภาพหนา 13 มิล ใส่อีกรายการนะคะ ก็จะเป็นตัวคู่หน้าที่เป็นชุดสวมค่ะ สวมคลุมเบาะเดิม แต่ชุดสวมยังไงให้เนียนขนาดนี้นะคะ ที่คาร์ไบโปรดักต์เลย สวมเนียนกระชับเข้ารูปตรงรุ่นแทบจะ 100% นะคะสำหรับใครที่เบาะไม่มีปัญหาไม่ใช่เบาะยุบเบาะแหว่งนะคะ ยังไงใส่ออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน นี่แน่นๆเลยนะคะ กับชุดสวม ด้านหลังมีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ แบบนี้หนังเกรด A หนา 1 มิลเต็มทุกสีค่ะ กล้า confirm กล้ามา กล้าให้ลูกค้ามาดูงานจริงก่อนได้ที่ลาดพร้าว 124 นะคะ เพราะว่าใช้เกรดนี้ทุกคันเลย หากใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ LINE @car99 หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ